พี่เคนอายุน้อยกว่าพี่หน่อยอีกและพี่เคนตามจีบพี่หน่อยอีกจริงหรือไม่
ครับ อ่า
พี่หน่อยบอกเอ๊ะไม่ได้สนใจคุณเลยคุณเคนธีรเดชโอ้ คุณแต่คุณตามจีบโดยการขออาศัยขึ้นรถบ้างล่ะทำเป็นกลับบ้านทางเดียวกันบ้างล่ะ
อืม ครับ มีรถก็ไม่ขับรถไปกองอะไรเงี้ย <laughs> มีรถก็เอารถจอดไว้บ้านดีกว่านั่งแท็กซี่ไปแล้วพอจะเลิกกองก็แบบ สะพายเป้ตอนนั้นต้องแบบเซอร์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 สะพายเป้ไป
ไป
พี่หน่อยครับ
โอ๊ยพี่หน่อยคะ
เออ เดี๋ยวผมติดรถพี่หน่อยไปลงหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยพี่หน่อยก็ฮะอะไรเคนจะไปอะไรจะไปอะไรบ้านเคนอยู่ไหน
อ๋อแล้วเขาปฏิเสธเหรอ
ฮะ
พี่หน่อยปฏิเสธเหรอ
ไม่เขาก็งงนะว่าอยู่ๆแบบว่าอยู่ๆไอเด็กคนนี้แบบจะมาติดรถฉันไปอะไรเงี้ยก็เห็นกันแต่แบบไม่คิดว่าจะมานั่งรถอะไรเงี้ยบ้านเคนอยู่ไหนบ้านเคนอยู่รามมันคนละทางกับบ้านพี่เลยบ้านพี่อยู่ตรงหลักสี่พอดีเลยครับตรงผมต้องลงตรงหลักสี่เป๊ะเลยตรงนั้นเลยผมต้องลงตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อ๋อ
moment ที่เหมือนกับว่าได้นั่งด้วยกันสองคนแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ย
โอ้ยจะกลับรามยังไงจากหลักสี่อ่ะ
ก็นั่งแท็กซี่ก็เลย